สวัสดีค่ะ ไกด์รายราศีเมถุน มิถุนายน 2023 เดือนเกิดของคุณ ผู้ที่เกิดวันที่ 21 พฤษภานะคะ ถึง 21 มิถุนาตามโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีสมาธิเพิ่มมากขึ้น มีความเขาเรียกว่ามีความสบายใจเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยการได้พูดคุยกับบุคคลอื่นๆเพิ่มมากขึ้นเข้าสังคมมากยิ่งขึ้น และการเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่คุณชื่นชอบมากขึ้นหรือการเดินทางระยะสั้นๆบ่อยขึ้นคุณมีความกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงคุณยังดึงดูดผู้คนและโอกาสต่างๆมาสู่ตัวเองได้มากขึ้นอีกด้วยผ่านความคิด ขอโทษค่ะผ่านความคิดไหวพริบแล้วก็สติปัญญาของคุณ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีที่ คุณ เหมาะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองจะศึกษาอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ เพื่อรักษาสิ่งที่คุณมีอยู่ วางปัญหาต่างๆไว้เบื้องหลังหรือคุณจะมี ความรู้สึกอุ่นใจสบายใจมากกว่าแต่ก่อนมากยิ่งขึ้น มีความเบาไม่หนักตัวแบบแต่ก่อนอีกแล้ว ที่เด่นอีกคือตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้คุณจะมองหาการแสดงออก ของตัวตนของคุณเองมากยิ่งขึ้นและรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำมาปรับปรุงต่อยอดให้กับตัวเองได้ดีขึ้นอีกด้วยแล้วก็การกล้าแสดงออกของคุณในเดือนนี้อะค่ะจะเป็นจุดที่เรียกความสนใจและได้รับการตอบรับการยอมรับเป็นอย่างดีแล้วก็หลังวันที่ 3 มิถุนาเป็นต้นไปคุณจะพบส่วนลึกของความปรารถนาความต้องการของตนเองมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งนั้นในบางท่านอาจทำให้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ ไม่ได้ทั้งหมดนะคะอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปปล่อยให้สิ่งต่างๆคลี่คลายไปตามกาลเวลา สิ่งที่เกี่ยวกับอาชีพและเป้าหมาย ระยะยาวของคุณในเดือนนี้คำแนะนำที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ก็ควรนำมาใช้กับจุดนี้ด้วยเช่นกันคืออย่ากดดันตัวเองมากเกินไปเมื่อพบกับอุปสรรคหรือความล่าช้าเรียนรู้ที่จะปล่อยให้สิ่งต่างๆค่อยๆคลี่คลาย นะคะ ยับยั้งการควบคุม control สถานการณ์ต่างๆนะยิ่งคุณแบบจะ control มากเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งอยากควบคุมสถานการณ์ ต่างๆมากเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งเพิ่มระดับความเครียดให้ตัวเองมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นแล้วอย่าทำอะไรที่เพิ่มความเครียดให้กับตัวเองนะและในช่วงดาวเสาร์เดินถอยหลังตั้งแต่วันที่17กับวันที่ถึงวันที่30มิถุนายนนะคะ จะเป็นช่วงที่เน้นการประเมินพิจารณาสิ่งต่างๆใหม่คุณอาจรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงบางสิ่งในระยะยาวความรับผิดชอบการงานหรือเส้นทางชีวิตของคุณตัวคุณจะมีความพยายามมากขึ้นแต่อย่างที่เตือนเอาไว้ก่อนหน้าอาจทำให้เกิดภาวะความเครียดเกิด มันจะเกินลิมิตตัวเราไปอะค่ะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของภาวะความเครียดสะสมด้วย แต่จะเป็นเวลาที่ดีที่จะทำสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบัน ให้ดียิ่งขึ้นอะไรที่ยังทำไม่เสร็จให้โฟกัสตรงนั้นก่อนนะคะเพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะแก้ไข อีกทั้งในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะให้ความสนใจเป็นพิเศษกับงานอดิเรกความสนใจส่วนตัวมากขึ้นมีพลังงานความน่าหลงใหลมากยิ่งขึ้นและในขณะ ที่คุณกล้าแสดงออกความเป็นตัวเองมากขึ้นส่งผลให้เสน่ห์ของคุณก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันการแสดงออกการสื่อสารคุณสามารถทำได้ดีผ่านช่องทางออนไลน์สื่อโซเชียลนะคะในเดือนมิถุนายนนี้ตัวคุณจะเด่นไปในเรื่องของการติดต่อพูดคุยประสานงานมากกว่าเดิม คุณจะรู้สึกเข้าถึงผู้คนได้มากกว่าเดิมอีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 26 มิถุนายน 2023 การแสดงออกถึงตัวตนของคุณเองจะมีกำลังแข็งแกร่งมากขึ้น การเคลื่อนไหวที่ไม่ค่อยอยู่กับที่มากขึ้นคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเปิดรับแนวคิดและความสนใจสิ่งใหม่ๆมากขึ้นส่วนที่ต้องระวังคือการสื่อสารอาจมีทั้งผลกระทบทางด้านดีและส่งผลกระทบทางด้านเสียได้นะคะเพราะในเดือนมิถุนายนนี้คำพูดของคุณจะมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตมากกว่าเดิมการตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆขอให้ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองจะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเพราะความไม่แน่ใจอาจ เกิดขึ้นบ่อยครั้ง หากเป็นเรื่องสำคัญลองเพิ่มเวลาการพิจารณาให้นานกว่าปกติอย่ารีบด่วนตัดสินใจนะคะแต่ที่นี่ แต่ในเดือนนี้ค่ะน่าสนใจใน คือถึงคุณจะยุ่งมากแค่ไหนนะคะแต่ตัวคุณจะมีความสดใสความร่าเริงความกระปรี้กระเปร่า ความกระฉับกระเฉง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อีกทั้งดาวพลูโตกลับเข้าบ้านหลังที่ 8 พลังงานแสงอาทิตย์ของคุณในเดือนนี้ชี้ให้เห็นถึงการทำงานเพิ่มเติมในด้านความใกล้ชิด หากใครมีหนี้สินก็มีเกณฑ์ที่จะถึงเวลาเคลียร์หนี้เคลียร์สินในส่วนนี้ แต่คุณจะเคลียร์ได้นะคะ จะมีช่องทางมีหนทางให้คุณเคลียร์หนี้ และมีการพึ่งพาอาศัยจากคนที่คุณเคยช่วยเหลือหรือเคยช่วยเหลือคุณ จะมีการติดต่อกันอีกครั้ง และเป็นช่วงที่คุณกลับไปตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องราวของอดีต ในช่วงเวลาวันที่ 18 ดวงจันทร์ใหม่เกิดขึ้น จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้กับคุณเพิ่มมากขึ้นด้วย จะเหมาะกับช่วงเวลาที่คุณจะสร้างภาพลักษณ์ตัวเองใหม่ขึ้นมา การเริ่มต้นใหม่ในพื้นที่สำคัญของชีวิตคุณ คล้ายกับการเปลี่ยนแปลงโฉมตัวเองใหม่ คุณจะมีความแน่วแน่และมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณต้องการและต้องการมากขึ้น ตอนนี้พระจันทร์ดวงใหม่ ให้ภารกิจแก่คุณและให้การสนับสนุนคุณหากคุณเริ่มโอกาส หากคุณเริ่มโอกาสสร้าง เอาใหม่นะคะ ขอโทษ เดี๋ยวนะ และให้การสนับสนุนคุณหากคุณเริ่มสร้างโอกาสให้กับตัวเอง ขอโทษทีนะคะ ก็คือ ตอนนี้พระจันทร์ดวงใหม่อ่ะ หากคุณสร้างโอกาสอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าคุณจะพบช่องทางหนทางมากมายเลยค่ะ วันที่ดีในเดือนนี้ของคุณคือ 16 และ 7 16 และ 17 อีก 2 วันคือ 21 ถึง 22 ในเดือนมิถุนายน 2023 นี้นะคะ คุณจะได้เปรียบในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการเขียนการพูดการเรียนรู้ และการทำงานที่ความพยายามเกิดผลดีกับคุณ คุณกำลังมีความสมดุลที่ดีระหว่างการมองโลกแง่ดีและการกระทำที่จริงจังมากขึ้น การแสดงออกที่ธรรมชาติมากขึ้น สำหรับคุณในตอนนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนให้บรรลุศักยภาพสูงสุดจากคนที่สนับสนุนคุณและผู้คนที่เคารพและศรัทธาในตัวคุณ และในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องจัดระบบจัดระเบียบวางแผนค่าใช้จ่ายดีๆ เพื่อความปลอดภัยต่อการเงินในระยะยาวนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีลัคนาเมถุนพบแต่ความสุข พบแต่ความโชคดีตลอดทั้งเดือนมิถุนายน 2023 ไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะ